สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบคโฮนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถขุด แต่ไม่ใช่ KOBELCO นะครับคันนี้ อยากให้ท่านผู้ชมได้ทายนะครับ ว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ระบบ ฟิตมาใหม่หมดนะครับคันนี้ ทำงานคล่องตัวมากนะครับ รุ่นนี้อายุแล้วผมว่า เกินยี่สิบนะครับยี่สิบกว่าๆครับคันนี้ แต่ดูว่าทำงานอย่างจวดนะครับเร็วจัดจ้านนะ อยู่กับงานขุดสระนะครับ ขุดสระตรงนี้เป็นดินแดงครับ ดินสวยมากเลยครับ ท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ และก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับโฆษณาขึ้นมาก็อดใจรอหน่อยครับไม่ต้องกดข้ามมานะครับ ขุดสระครับสระลึกหกเมตรนะครับแต่เราจะขุดลงไปทีละชั้นนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ได้เปิดทีนะครับกล้องหลังก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ สุดจริงๆครับคันนี้ ดูไฟ แอล อี ดี ก่อนนะครับกลางคืนนี่สว่างมากนะครับ ขับโดยน้าป๊อกนะครับ คนในพื้นที่รู้จักดีนะครับ อำเภอลำทับนะครับ บุ้งกีนี่ผมว่าน่าจะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ได้ครับมัน ไม่ใหญ่นะครับบุ้งกีเล็ก ใช้เครื่องยนต์หกสูบนะเป็นเครื่องยนต์ของอีซูซุนะครับ ไม่แน่ใจครับน่าจะ หก บี จี นะครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรก แข็งเอาเรื่องอยู่ครับดินครับ ดินแดงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับความแข็งเนี่ย แข็งนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ถ้าถ้าเทอร์โบใหญ่ผมว่าเสียงกระหึ่มกว่านี้นะครับ ช่วงล่างเขา roller เจ็ดลูกนะครับ รองรับการกระดกด้านบนก็เป็น roller สองลูกรองรับโซ่ครับใบแตกแปดสิบนะครับ ดำถอยมานะครับเราไปเทข้างล่างนู้นนะครับ มาเฉลยกันนะครับ รถขุดคันนี้ก็คือรถขุด IHI นะครับ ไอ เอส สองร้อยครับ เป็นรถขุดที่หาดูยากนะครับไม่ค่อยมีนะครับในในประเทศไทยนี้ครับ ถ้ามีก็จะมีรุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กนี่จะรุ่นขนาดห้าตันนะครับ จะมีเยอะนะครับจะมีขายเยอะแต่ตัวใหญ่ขนาดสองร้อยนี่จะไม่ค่อยมีนะครับหาดูยากครับ เจ้าของก็ใจรัก KOBELCO ครับใจรักสายเขียวก็เลยทำสีใหม่ครับติดสติกเกอร์ KOBELCO นะครับ ใส่ไฟท้ายกล้องหลังครับเพื่อให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของ KOBELCO นะครับ สุดจริงๆครับ หลังจากที่เมื่อกี้คนขับได้เดินรถนะครับเดินเดิน เดินเทคเพื่อที่จะเหยียบลายนะครับเพื่อจะได้เล็งแนวถูกนะครับ แนวขอบสระนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดมุมฝั่งนี้นะครับ แข็งเงาเรื่องอยู่ครับดินแดงครับ ขนาดยังขุดลงไปไม่ลึกนะครับ โอ้โหแข็งครับ ขอบสระนะครับตรงสีแดงๆนี้นะครับ ขอบขอบนะครับนี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จะเป็นการเข้ามุมสระนะครับทั้งสองมุมเลยครับแล้วก็ดึง slope นะครับ โยนเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วาดแนวครับ ทำไมว่าเดี๋ยวอาจจะสะเบี้ยวได้นะครับ โอ้ โอ้ อันตรายนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับที่ยังไม่ติดตามให้เราที่ก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับ คลิปดีๆนะครับก็ช่วยดันๆนะครับ คลิปนี้ครับ ช่วยแชร์หน่อยครับให้คนได้มาดูเยอะๆกันครับ แต่ก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับโฆษณาขึ้นมาครับอดใจรอหน่อยครับไม่ต้องกดข้ามนะครับ คันนี้เป็น IHI นะครับ แต่ได้ทำสีเป็น KOBELCO เป็นสติกเกอร์ KOBELCO นะครับ เจ้าของรถชอบสายเขียวนะครับ ในบ้านเขามี KOBELCO หลายคันนะครับ ดินสวยนะครับ ดินแดง นี่ไอไอทำหน้าที่โยนดินนะครับ ทำงานต้องรู้ใจกันนะครับ ถ้าไม่รู้ใจไม่รู้จังหวะกันครับ อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ต่อแก่ขับเองนะครับ IHI คันนี้ลูกน้องขับนะครับ งานเดินมาเยอะเลยนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาถ่ายวันเดียวครับ เจาะลึกกันเกือบถึงแล้วครับ เกือบเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ เจอแกนหินนะครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ ไอไอไอครับ สวยงามมากครับภาพมุมนี้ครับ แบ่งกันนะครับ แคน เอ็ก เอ็ม โยนมาฝั่งนี้ครับส่วน IHI ขุดดินจากฝั่งนู้นโยนไปข้างหลังนะครับ ก็ให้รถไถพลอยดินนะครับไถจะดันดินกับกระจายทั่วนะครับ เพราะว่าดินเราห้ามเอาออก ในพื้นที่นะครับ สระลูกนี้ก็ กว้าง ยี่สิบ เมตรนะครับยาว เจ็ดสิบห้า เมตรครับความลึก หก เมตรนะครับ โอ้รถไหลลงครับ โอ้ยเต็มอุ้มเลยครับ เป่าขอบก่อนนะครับ เก็บมุมสุดท้ายนะครับ พื้นที่มันแคบนะครับ พื้นที่จำกัด ดินก็อาจจะ ไม่ค่อยสวยอะไรครับ แตกแตกข้างนู้นอยู่ตรงขอบดินแล้ว อันตรายครับยืนรถข้างบนนี้